กลับมาในช่วงนี้ค่ะที่ผ่านมาเราเคยพูดคุยกันถึงเรื่องเกี่ยวกับโรคภายในของผู้หญิงในการดูแลยังไงแล้วก็เชิญคุณหมอปิ่นคนสวยมาคุยเรื่องของการนั่งถ่านนะคะวันนี้แน่นอนค่ะจะได้รู้แล้วว่านั่งถ่านมันเป็นยังไง
คุณหมอก็หิ้วมาเลยนะคะวันนี้ขอต้อนรับก่อนนะคะเภสัชกรหญิงปิ่นลักษณ์วงศ์ดิลกวัฒน์ค่ะเป็นแพทย์แผนไทย4สาขาเชี่ยวชาญในเรื่องของเวชกรรมนะคะเภสัชกรรมผดุงครรภ์แล้วก็นวดไทยด้วย
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอปิ่นค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดี
ะ
คุณหมอ
ค่ะ
คาใจ
ปิ่นก็
อืม
คือเราคิดมาตั้งนานแล้วไอ้นั่งถ่านเนี่ยมันก็เหมือนนั่ง
คืออะไร
จะบอกว่าเราก็เคยผ่านมา
เราอยู่ไฟ
ค่ะ
แต่เราเรียกว่าอยู่ไฟเราไม่ได้ลักษณะเป็นแบบนั่ง
ค่ะ
หลังคลอดพวกเรา
ถ่านอะไรแบบนั้น
ค่ะ
อ่ะคือแต่ว่าหมอปิ่นก็เลยบอกว่าคุณปออยากรู้นักใช่ไหม
ค่ะ
หิ้วอุปกรณ์นั่งถ่าน
มาให้ดูเลย
แล้วนั่งขี่มอไซค์มาด้วยแล้วก็หิ้วมาอย่างนี้เพื่อให้คุณผู้ชมได้เห็นด้วยนะคะว่าแผนไทยเรื่องของการบำรุงภายในของวิธีการนั่งถ่านคืออะไรหมอปิ่นเล่า
ให้ทันให้ดูให้ทัน ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ให้ฟังก่อนนั่งถ่านคืออะไร
นั่งถ่านเนี่ยเป็นองค์ปัญญาโบราณนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ที่เขาใช้ถ่านเนี่ยต้องเป็นถ่านเฉพาะนะคะ เราไม่ได้เอาถ่านปิ้งไก่
อ๋อ เอาเหรอ
มานั่งนะคะ มีสะเก็ด
เอาถ่านที่เขาใช้หุงข้าวอะไรอย่างนี้ไม่ใช่เหรอ
ไม่ค่ะ ต้องเป็นถ่านไม้เนื้อแข็งนะคะ ซึ่งคนสมัยก่อนเนี่ยไม้เนื้อแข็งที่เขาหาได้ง่ายเนี่ยก็คือกะลา
อ๋อ
กะล
อ๋
กะลาเขาจะใช้ถ่าน
า
อ
จากกะลา
ค่ะ
ค่ะ
นะคะ เสร็จแล้วเขาก็เผาตัวถ่านเนี่ยให้ร้อนแล้วก็เอาตัวยาเนี่ยไปโรย
อืมอืมอืม
โรยในถ่านบนถ่าน
โรยในถ่านมันก็จะเป็นควันคล้ายๆกับการลมควันเฉพาะที่
อ๋อ
เนี่ยหมอเห็นว่าใน
อือฮึ
สมุนไพร
นี้มีถ่านเป็นตัวอย่างด้วยเอาให้ดู
ใช่ค่ะ
อ๋ออัน
เนี่ย
นะคะ
นี้นะคะ
ค่ะ
สังเกตถ่านไม้
คุณผู้ชม
อันนี้เป็น
เนื้อแข็งเนี่ยจับแล้วมือจะไม่ดำนะคะ
ใช่ใช่ใช่
นี่เป็นถ่านแบบสมัยใหม่แล้วนะที่เขาเผาแบบเป็นอย่างเงี้ยนี่จะเป็นโพรงตรงกลาง
อ่า ใช่ค่ะ ใช่อันนี้ก็เป็นถ่านกะลาเหมือนกันที่อัดก้อน
ถ่านกะลาค่ะอัน
เป็นอัดก้อน
ค่ะ
นี้คือถ่านเฉพาะคุณผู้
แล้ว
ใช่ค่ะ
ชมไม่เอาถ่านย่างไก่ย่าง
ไม่เอานะคะ
ไม่ได้
เพราะว่ามันจะเกิดประกายแล้วเวลาคุณนั่งมันจะแบบอุ๊ย
เปรี้ยเปรี้ย
คืออันนี้คือถ่านที่ทำจากไม้เนื้อแข็ง
มันจะลุ้นเกินไปนะคะ
คุณพี่
ซึ่ง
ค่ะ
นึกภาพเลย
โบราณคือกะลา
ค่ะกะลา
แล้วก็ใส่สมุนไพรลงไปในนี้
คือโยน
ไม่ค่ะเป
โรย็
นตัวกะลาถ่านกะลาเนี่ยเผาไฟให้ร้อน
โรย เป็นกะลา
แล้วค่อย
ค่ะ
จากนั้นเราจึงเอาสมุนไพร
โรยสมุนไพรอ๋อ โรยลงไป
นะคะมาโรยใช่ค่ะ
ให้มันมีควัน ค่ะอ่า
คือเหมือนเป็นการแบบอบสมุนไพรนั่นแหละ
ใช
ค่ะ
แต่ต้องเป็น่ถ่านเฉพาะนะคุณผู้ชมดูแล้วต้องเป็นถ่านเฉพาะ
ค่ะ
แล้วอย่างโบราณเขาทำยังไงคะในเมื่อเขาก่อไฟแบบว่าเอายาใส่แล้วเวลาเรา
ใส่
ค่ะ
นั่งถ่านมัน
ถ้าโบราณเลยเนี่ยเขาจะใช้เป็นเหมือนที่เราเล่นหม้อข้าวหม้อแกงเล็กๆอะเป็นเตาเผา
ทำยังไง อ๋
ค่ะเขาจะเผาไฟอย่าง
อ๋อ
อ
นั้นเลยนะคะแต่ในปัจจุบันแล้วเราก็มีการประยุกต์ทำให้ง่ายขึ้น
ค่ะ
อ๋ออ๋อ
ก็คือเอาถ่านกะลาอัดแท่งแบบนี้ก็ได้นะคะไปเผาเตาปิกนิกเราเนี่ยแหละ
ค่ะ เออเออ
นะคะให้ร้อนแล้วก็เอามาใส่ภาชนะ
มาใส่ในนี้
หม้อดินอย่าง
นะคะหม้อดินนะ
อ
นี้ค่ะ
คะเพื่อเวลาเราโรยยามาแล้วเนี่ยยามันก็จะอยู่ใน
ืม ควัน
อยู่ใน
ใน
นี้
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 นะคะไม่กระจายออกไปแล้วก็จะมีควันลอยขึ้นมาซึ่งจริงๆ
ไม่หก ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แล้ววงกว้างขนาดนี้ก็สามารถใช้ได้
ประมาณ
นะคะ
อ๋อ
นี้เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูก่อน
ค่ะ
คือเส้น
ค่ะ
นี่มันเป็นอย่างนี้
ผ่าสุดคือเหมือนหม้อข้าวหม้อแกงที่เราเล่นไขของก็ได้
เอามาใช้
ใช
ของเด็กๆอย่างเงี้ยเป็นหม้อดิน
่ใช่ค่ะ
ค่ะ
เอาถ่านกะลาใส่ลงไป
ค่ะ
นะคะแล้วก็ทำให้ถ่านร้อนก่อนหลังจากนั้นก็คือโรยสมุนไพร
อืม ค่ะ
ค่ะถ้าเป็นค่ะ
ต้องเป็นดินเผาอย่างนี้อย่างเดียวเหรอคะหมอปิ่นบางคนบอกไม่มีภาชนะแบบนี้ใช้อย่างอื่นได้ไหม
เออสมัยก่อนคือเขาก็จะใช้จานอย่างนี้ก็ได้ค่ะแล้วเขาเอากะลาตาเดียวอะค่ะ
อย่างนี้ก็ได้ อ๋อ
มาครอบเพื่อบังคับควันขึ้นใช่
เพื่อให้ควันมันออกให้มาทิศทางเดียวขึ้นมา
อ่ะก็ง่ายๆหาง่ายๆมันช่วยเรื่องอะไรคะเรื่องของการนั่งฐานเนี่ยคุณหมอปิ่น
ค่ะได้เหมือนกัน ค่ะอันนี้ช่วยในเรื่องของการกระชับหูรูดผู้หญิงที่มีปัญหานะคะช่องคลอดไม่กระชับนะคะมี
เออ หมายถึงคนคลอดลูกหรือเปล่าคะหรือว่าทั่วไปที่ปัญหาอยู่ๆก็เป็นหู
คน คนที่คลอดลูกไม่คลอดลูกบางคนก็มีปัญหาที่หูรูดเหมือนกัน
อ๋อ ค่ะ
คุณหมอถามอันนี้ไม่ได้เป็นเรื่องทะลึ่งนะคะแต่มันเป็นความเชื่อของคนว่าจริงหรือ
นะคะ
อืม
ไม่
ค่ะ
บางคนบอกว่าการที่คนมีเพศสัมพันธ์บ่อยๆ
เออ
ค่ะ
แต่งงานแล้วมีเพศสัมพันธ์ทุกวันเลย
ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวไม่กระชับจริงป่ะอันนี้สามารถเป็นได้ป่ะ
สามารถเป็นได้ถ้าไม่ดูแลนะคะเพราะว่าการที่ตัวมดลูกนะคะเขาเรียกว่ากระบังลมเคลื่อน
เออ ค่ะ
นะคะมันมีการเคลื่อนด้วยหลายหลายสาเหตุเคลื่อนจากการติดเชื้อก็ได้
เออ
ค่ะ
พอเป็นติดเชื้อเนี่ยมันจะทำให้เอ็นผังผืดที่ยึดรั้งมดลูกเนี่ยมันอ่อนตัวลง
อ๋อ
หย่อน
อ๋อ
ใช่ค่ะก็จะทำให้มีปัญหาได้
มีปัญหาได้หรือบางคนขอเป็นความรู้อีกบอกว่าไม่เอาหรอกไม่อยากมีลูกเดี๋ยวมีลูกแล้วไม่เหมือนตอนสาว
อืมอืม เออเออไม่กระชับอย่าง
ค่ะ
ๆจริงป่ะ
นี้
ทุก
โอ้ย
คลอดลูก
คนป่ะ
ค่ะจริงๆแล้วสมัยก่อนเนี่ยเขาจะมีการผ่าฝีเย็บเหมือนสมัยเนี้ยแหละถ้าคลอดธรรมชาติเนาะแต่เขาก็มีวิธีการรักษาฝีเย็บให้กลับมา
ค่ะ เออ ค่ะ
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมได้เนี่ยค่ะด้วยวิธีนี้เลย
คือมันจะเป็นเหมือน อิลาสติกคือช่องคลอดมันจะเป็นเหมือน
ใช่
elastic เหมือนกับยางอ่ะ
ค่ะ
ค่ะ
คือยืดออกไปแล้วสามารถหดกลับเข้าได้นี่
เออ
ค่ะ
คือหนึ่งในวิธีที่ทำให้ elastic นั้นกลับเข้ามาเหมือนเดิม
ใช่
แต่ฝีเย็บที่เย็บไปเนี่ยมันก็กลับมาหายได้กลับมาแบบว่ากระชับได้ที่หมอ
ใช่ค่ะ กลับมากระชับได้ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะอืมแต่มันก็ต้องมีวิธีการรักษาด้วย
ต้อง ค่ะการรักษาเนี่ยต้องทำต่อเนื่องซึ่งการทำนั่งถ่านเนี่ยใช้เวลาน้อยมากการบำบัดต่อครั้งใช้เวลาประมาณ10นาที
อืม
นั่ง 10 นาที
อื ม
ค่ะหรือ15นาทีแต่ว่าอยากให้ทำต่อเนื่อง
ค่ะ
บ่อยแค่ไหนคะ
ค่ะคือถ้าคนที่มีปัญหาแค่มีแค่กลิ่นนะคะไม่พึง
ค่ะ
เออ
ประสงค์นะคะ
ค่ะ
ช่องคลอดไม่กระชับเนี่ยคือทำครั้งแรกเนี่ยสัมผัสได้เลยว่ามันรู้สึกสะอาดแห้งนะคะและให้ทำต่อเนื่องสัก3วัน
อ๋อ อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะแต่ถ้าคนที่มีปัญหาเยอะนะคะจากกลิ่นที่เราได้กลิ่นเองกับตัวเองเนี่ยกลับเป็นกลิ่นที่คนอื่นเริ่มได้กลิ่นแล้วเนี่ยแสดงว่าติดเชื้อเยอะขึ้นนะคะก็อาจจะต้องทำต่อเนื่อง7วัน
อืม เออเออเออ ได้กลิ่นแล้วอืม อ๋อ
หลักการของการนั่งถ่านคือเอาความร้อนกับสมุนไพร
ค่ะ
ค่ะใช้เป็นการลมควันสมุนไพรซึ่งสมุ
ไปรักษายังไงคุณหมอ
นไพรจะมีสรรพคุณอยู่
สรรพคุณอะไรคะ
ค่ะ
นะคะในเรื่องของการช่วยในเรื่องของการให้ระบบหลอดเลือดบริเวณตัว ตัวปากมดลูกอะค่ะเกิดการขยายตัว
ค่ะ
อ่า
นะคะกระตุ้นให้ระบบหลอดเลือดมันเกิดการ
อ๋อ
ไหลเวียน
ไหลเวียนได้ดี
อืม
ค่ะ
นึกถึงเวลาเนื้อที่ตายก็คือเลือดไหลเวียนบริเวณนั้นไม่ดีมันจะ
อืม
อ๋อ
แห้งช่องคลอดก็จะแห้งเพราะฉะนั้นคนที่มีปัญหาช่องคลอดแห้งอะใช้ตัวนี้ได้
ค่ะ อื
อืม
นะคะแล้วก็มีฤทธิ์ในการสมาน
ม
ค่ะ
นะคะเขาเรียกว่าสมานฝาดนะคะสมุนไพรเนี่ยจะช่วยรักษาแผลสดก็ได้นะคะ
ค่ะ อื
อ๋อ
เพราะฉะนั้นคนที่ไม่ใช่มีปัญหาแค่เฉพาะช่องคลอดนะคะ
ม
ค่ะ
ค่ะ
คุณผู้ชายที่เป็นริดสีดวง
โอ้ริซี่ไม่ยอมนั่งเลยยืนตลอด
อ่า ค่ะใช้ตัวนี้ช่วยรักษาแผลริดสีดวงได้
เอาค่ะ
คนที่เป็นแผลบริเวณทวารก็ได้
ค่ะ ใช่
ช่องคลอดก็ได้
ได้
ใช่ค่ะ
มันจะช่วยไปแบบกระชับแล้วก็ทำให้เลือดไหลเวียนดีขึ้น
ค่ะ เออมันรักษา
ใช่ค่ะ
นะคะให้หมอปิ่นสรุปนิดนึงคนที่จะเดี๋ยวก่อนจะไปดูว่าทำวิธีกันยังไงเนี่ยนะคะ
ไง ค่ะ
ค่ะ
คนที่จะนั่งฐานได้มันจะช่วยเรื่องอะไรบ้าง
ค่ะ ค่ะ
อืม
เผื่อคุณผู้ชมดูอยู่
ก็ถ้าเป็นคุณผู้ชายนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ในเรื่องปัญหาริดสีดวง
อ่
ฤทธิ์สีดวง
นะคะ
า
ทวาร
แต่ผู้หญิงกับฤาษีดวงก็ได้นะ
คนที่มี ค่ะ
ก็ได้
ก็ได้นะเออ
ริดสีดวงหรือคนที่มีแผลอักเสบบริเวณริดสีดวงได้
ค่ะ
อืมนี่หอม
นะคะส่วนผู้หญิงนะคะก็ใช้ในกรณีที่มีปัญหาเกี่ยวกับช่องคลอดอักเสบซึ่งการอักเสบเนี่ยที่เราเคยเกริ่นไว้แล้วนะ
ค่ะ
หลายสาเหตุ
คะว่ามีหลายสาเหตุมากนะคะซึ่งตัวนี้สามารถช่วยบรรเทาได้
อืม
ค่ะ
คุณหมอแต่ถ้าติดเชื้อมันต้องไปหาคุณหมอไหมต้องไปพบหมอ
นะคะ ถ้าติดเชื้อรุนแรงก็แนะนำให้หาคุณหมอแต่การบำบัดอันนี้เป็นการบำบัดกายภาพที่ช่วย
หาหมอก่อน
เสริม
อ
เสริม
เสริม
และเห็นืผลได้เร็ว
ม
เดี๋ยวนะ1ริดสีดวง
ค่ะ
ค่ะ
2การติดเชื้อ
ติดเชื้อ
การติดเชื้อช่องคลอดอักเสบ
ในช่องคลอดค่ะ
อืม
นะคะแล้วก็คนที่มีปัญหาช่องคลอดหย่อนยานมีลมออกช่องคลอดที่เราเคย
อ่า
เคยคุยกัน
บอก มีลมออก
ค่ะ
3ช่องคลอดหย่อนยาน
ค่ะช่วยให้
เออ
นะคะ
กระชับได้
ค่ะ
นะคะรักษาแผลฝีเย็บได้
4 คือคนคลอดบุตร
อืมอันนี้เพิ่งคลอด
ใช่
หรือไปผ่าตัดอะไรมาก็แล้วแต่
ใช่ค่ะ
อ่า
แผลฝีเย็บ
แล้วก็5คนที่มีกลิ่นไม่พึงประสงค์
5 อย่างคนที่เข้าข่าย5อย่างนี้
อ๋อ
ค่ะ
สิ่งนี้คือการบำบัด
คุณหมอบอกกี่วันนะที่รู้สึกดีขึ้นเห็นผลเนี่ย
ใช่ค่ะ คือทำตั้งแต่ครั้งแรกเนี่ยรู้สึกดีตั้งแต่ครั้งแรกแล้ว
อ้าวจริงเหรอ
มันรู้สึกแห้งได้เลยค่ะแห้งที่ภายในแล้วรู้สึกสบายได้นั่งแล้วมันจะฟินมากฟินบอกได้
อ๋อ โอ้ย
โอ้
เลย
ตายแล้ว
อยากลอง
อ๋อฮะ
อยากนั่ง
ค่ะแล้วก็ถ้าคนที่เป็นเยอะๆจริงๆเนี่ยอาจจะต้องทำนานต่อเนื่องถึง15วัน
ค่ะ
อืม
แต่ก็คือวันแค่วันละ10 นาทีแค่นั้น
แต่ต้องติดกัน15วันแต่
ใช่ค่ะให้ต่อ
ไม่
คนเบื้องต้นคือ
เนื่อง
อ่า
3วัน
ใช่ค่ะ
ไม่เป็นอะไรอยากนั่งได้ไหมฮะไม่เป็นไร
นั่ง
ได้
อยากนั่ง
ได้ค่ะเราถ้าเรามีปกติอยู่แล้วนะคะก็
อืม
เสริมความกระชับนะคะให้กล้ามเนื้อมดลูกเราช่องคลอดเราแข็ง
อ๋อ
แข็ง
แห
แรง
แรง
มดีทุกวันนี้ต้องออกกำลังกาย
ใช่
ทำไมอ่ะ
ก็ต้องออกกำลังกายก็ชับไง
ตอนนี้ก็กำลังออกกำลังกายแอบออกกำลังกายอยู่
อันนี้ก็นั่ง ใช่ตอนนี้ที่คุยกับหมอนี่ก็ออกกำลังกายอยู่
ไม่ใช่ตันไปแล้วไม่ใช่
เนี่ยบางทีอาจจะมีตาขยงขยิบนิดนึงอะไรเงี้ยบางทีแบบนะแต่ว่าถ้าอันนี้ช่วย
ค่ะ
ค่ะ
นั่งปุ๊บคุณหมอก็แบบเออช่วยได้เรื่องกระชับ
ดีจังเพราะว่ามันเป็นภูมิปัญญาโบราณ
คุณหมออยากรู้
แห้งจริงคนสมัยก่อนถึงไม่มีแผ่นอนามัยนะ
เออใช่
เพราะเขาช่องคลอดเขาแห้งสะอาดจริง
จริง
คุณหมอสาธิตให้ดูนิดนึงได้ไหมอุปกรณ์ที่เอามาวันนี้
นี่ดิฉันเพิ่งเห็นอยู่ข้างๆตรงนี้ค่ะ
ๆค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะอันนี้เป็นการดีไซน์ใช่ค่ะคือจะมีประตูเปิดปิดได้ประตูอยู่ด้านไหน
ดูแบบว่าดูดีอ่ะ คุณหมอแล้วโบราณเขาทำยังไงสมมติเขาเอามีเตาเป็นอ้างโล่แล้วเขานั่งไงโบราณถ้าเขาไม่มีแบบเนี้ยเขาทำยังไงหมอ
ประตู อยู่ด้านนี้ ค่ะ เขาก็ใช้เก้าอี้เหมือนเก้าอี้เตี้ยซักผ้าค่ะ
เหมือนเก้าอี้ เจาะรูเนี่ย
เก้าอี้ไม้ซักผ้า
แล้ว
อ๋อ
เจาะ
เจาะรูแล้วก็เอาอันนั้น
มาเจาะรูนะคะ
อ่ะคุณหมออธิบายให้
วาง
ตัวนี้นะคะเดี๋ยวขออันนี้นิดนึง
ฟังก่อนอันนี้มันมีอะไรบ้าง อันนี้คือสิ่งที่เราใส่ถ่าน ถ่าน
ค่ะ
ใส่ถ่าน
กะลาเข้าไปแล้ว
ถ่านกะลาที่เผาไฟจนร้อน
ที่เผาไฟแล้ว
อันนี้ลองไว้
นะคะ ค่ะทีนี้เรากลัวร้อนเราก็มีแท่นรองนะคะ
อ่า รอง เนี่ยช่าง
ใส่
เราก
พอดี
เข้าไป็ด้านหน้า
ใส่ด้านหน้าเลย
นะคะใส่
อุ้ยน่านั่งพี่
เออ
นะ
ปอ
เห็นไหม
ค่ะ
จริง
ทำดีนะ
ปิดไปนะคะ
นี่อยู่ในสปาเลยได้
ฝาตัวนี้ จะเห็นไหมเนาะทางกล้อง
ค่ะ
เดี๋ยวให้กล้องช่วย
นะคะ
ก็จะ
อินเสิร์ต
ค่ะ
มอง
ภาพ
จะเปิดออกนะคะแล้วก็
นี่ไง นะคะ
โรยสมุนไพร
เราก็คือโรยสมุนไพรไปประมาณ 1ช้อนชาแล้วก็ลงไปนั่งเลยค่ะ
ไปในทาน นั่งเลยใช่ไหมคะคุณหมอจะต้องมี
นั่งเลย ก่อนนั่งเนี่ย
ค่ะ
ต้องไม่ใส่ชุดชั้นในนะคะแต่ว่าให้มีผ้าถุงหรือ
อ๋อ
คลุม
แม่
ผ้าคลุม
หน่อย เพื่อไม่ให้เป็นการอุจาดไปนิดนึง
นะคะอันนี้เราจำลองแล้วก็ตัวนี้เนี่ยดีไซน์มาเก้าอี้ค่อนข้างแข็งแรงคุณแม่ที่หลังคลอด
ไม่ก็อยู่ในบ้านอ่ะ ค่ะ
คลอดบุตร
บุตรแล้วน้ำหนักเยอะ
นั่งสบาย
นั่งได้
นั่งได้นั่งเป็น100 กิโลก็นั่งได้ค่ะ
ค่ะ
หมอ
นั่ง
ที่
ปิ่นนั่งกี่นาทีคะ
ได้ นั่งประมาณ10
ค่ะ
นาที
คุณหมอคะ
ค่ะ
ตำแหน่งที่นั่ง
ค่ะ
มันจำเป็นจะต้องให้ตรงอ่ะสมมติเป็นริดสีดวงมันก็ต้องตรงตรงก้น
ต้องขยับนะคะ
อ่ะถ้าสมมติเราเพิ่งคลอดฝีเย็บมันก็ต้องขยับให้รู้สึกความร้อนมัน
ใช่ ให้มันเข้าไปสัมผัสบริเวณปากช่องคลอด
ค่ะ มันร้อนเยอะขนาดไหนอ๋อ
มันแค่อุ่นๆถึงได้บอ
เหมือนซาว
อุ่น
กว่านั่งแล้วมันฟิน
น่าไหมเหมือนซาวน่าแต่
ๆมัน
ใช่
เป็นซาว
ไม่มีลูกไฟแตกอะไรขึ้นมาจะได้
มีถ้าพี่เอาถ่านไก่ย่างแต่นี่เป็นถ่านไม้กะลา
ถึงได้บอกว่าอันเนี้ยเป็นเก้าอี้นั่งอุ่นสบายนั่งแล้วแบบสบายจริงๆค่ะ
อุ่นๆขอลองนั่งนิดนึง
ค่ะ
นะดูนั่ง
คือนั่งไปนั่งปกติเหมือนนั่งซักผ้าเหมือนนั่งดูทีวี
ค่ะ ใช่คือถ้าสมมุติว่าเราต้องการให้อยู่อังบริเวณช่องคลอดเราก็ต้องขยับไปข้างหลังนิดนึงแล้วก็อาจจะมีการกางขาหน่อย
ค่ะ อ๋อ อากางขาแล้วก็นั่งอย่างลักษณะอย่างนี้
นะคะกางขานิดนึงใช่
แต่พี่ปอก็ต้องมีสมมติพักผ้าถุงคลุมไว้หน่อย
คุมต้องคุม
ไม่อยู่บ้านไม่เอาร้อนไม่เปิดไป
แล้วแต่
ค่ะ
อ๋อแล้วถ้าเกิดว่าแล้วเราจะต้องเติมยาไหมคะหมอสมมตินั่ง
ก็ ยาเนี่ยเราใส่ไป 1ช้อนชาเนี่ย10 นาทีอยู่ได้นะคะหรือถ้ามันอ่อนลงนะคะเราก็เติมอีกได้
ครั้งเดียว ค่ะ อ๋อ โอ้นี่ดู
มีข้อจำกัดอะไรไหมหมอปิ่นว่าคนที่เป็นโรคอะไรหรือว่าคนที่มีอาการยังไงที่ห้ามนั่งมีไหมคะ
คนที่ห้ามนั่งในกรณี
เชิญ
ค่ะ
ที่ บางคนเนี่ยมีแรงดันบางคนมดลูกมันออกมาเยอะมาก
อ๋อ
ออกมาเป็นลูกเลยเคยเห็นไหมคะ
ใช่เวลาคลอด
เคยได้ยิน
อ่
เขาเรียก
ใหม่
า
กระบังลมเคลื่อนออกมาแบบเยอะมาก
ใช่ค่ะ ถ้าเป็นลักษณะนั้นน่ะในช่วงแรกยังอักเสบเขาจะใช้วิธีการใช้ตัวลูกประคบตัวยาค่ะ
ๆไปก่อน
อ๋อ
ช่วยก่อนแล้วก็
ให้มันกลับเข้าไปก่อน
ให้มันยุบตัวลงมาก่อนถ้ามันอักเสบแบบแดงๆเลยอันนั้นน่ะก็ยังไม่แนะนำให้นั่ง
อ๋อ ไม่น่า
ค่ะอันนี้เราถามอีกอย่างสมมุติว่าคนคลอดบุตรใหม่ๆอย่างดาวเนี่ยกับพี่ปอคือผ่าคลอด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
การที่เราจะอยู่ไฟหรือทำอะไรได้เนี่ยต้องรอให้แผลดีซะก่อนสัก1
เออ
ค่ะ
เดือน
ใช่
เออ
ใช่ไหมคะแต่ถ้าคนที่คลอด
ใช่
คลอดเอง
ธรรมชาติ
ประมาณ1สัปดาห์ค่ะ
หนึ่งสัปดาห์
1
1
นั่งได้
สัปดาห์
สัปดาห์นั่งได้
แล้ว
นั่งได้หรือว่าคนที่มีปัญหาอื่นๆหรือว่าคนที่ไม่ได้คลอดบุตรก็นั่งได้เลย
แล้วค่ะ ค่ะหรือบางคนคิดว่าตัวเองผ่าคลอดจำเป็นต้องนั่งไหมเราไม่ได้ผ่าแผลฝีเย็บ
อืม ค่ะค่ะ
เออเออ
จริงๆแล้วก็ควรนั่ง
ให้มันแห้ง
ก็ได้
เพราะว่ามดลูกเราอย่างที่บอกค่ะมันขยายแล้วเวลามันกลับไม่เหมือนเดิมตัวนี้มันจะทำให้เกิดการหดตัวของมดลูกกลับเข้าไปที่อู่ได้เร็วขึ้น
อ๋อ อุ้ยดี อ๋อมันลูกเข้าอู่ที่
มดลูกเข้า
ใช่ค่ะใช่ใช่
เขาว่าอ๋อเพราะฉะนั้นผ่าก็ได้เหมือนกันนะคะดิฉันคิดว่าเฉพาะคลอดเองแล้ว
ใช่
ถ้าผ่าพี่ปอก็นอนเหมือนซูเปอร์แมนอะค่ะ
รักษาฝีเย็บ ไม่ เขาไม่ได้อังที่แผลผ่าก็นั่งเหมือนกันแต่ยังไงก็ต้องก็ตามต้องให้แผลหายก่อนนะบางทีแผลผ่าเนี่ยมันยังเจ็บอยู่
ค่ะนั่งเหมือนกันค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ให้แผลมันดีสักพักก่อนไม่ใช่ไปนั่งแล้วเดี๋ยวมันจะเกิ ดการ
ค่ะเดี๋ยวเกิดการเคลื่อนไหวและ
พับตัว
เอาง
แผลมันปริ
เคลื่อนไหว
ี้ง่ายๆผ่าคลอด1เดือนนั่งได้
ค่ะ
อ่า
นะคะแต่ถ้าคลอดธรรมชาติ7 วันนั่ง
หนึ่งสัปดาห์
ค่ะใช่
ได้
อืม
หรือคนที่มีอาการมดลูกหย่อนคล้อยอย่างที่หมอว่ามีการติดเชื้อในช่อง
ใช่
ค่ะ
มีลมออก
คลอดเป็นริดสีดวงลมออก
ลิซซี่
มีกลิ่นอะไรพวกนี้
นั่งได้
นั่งได
ไว้
้
15 นาทีก่อนขั้นแรกแค่3วัน
ค่ะ
เท่านั้นเองก็จะเห็นผลความเปลี่ยนแปลง
ใช่
แล้วเราจะไปหานั่งที่ไหนบางคนบอกอยากมีติดบ้านจังเลยคุณหมอคะ
ไปที่ไหนหมอปิ่นไปที่ไหน
ค่ะ
ค่ะจริงๆอันนี้ก็มีจำหน่ายเหมือนกัน
อ๋อ
นะคะก็อาจจะต้องติดต่อไปทาง I Herb to You
อ่
ค่ะ
ค่ะ
าของคุณหมอนะคะ
ค่ะ หรือว่าใครสนใจก็ไปหาคุณหมอปิ่นคุณหมอประจำอยู่ที่ไหนปกติ
ค่ะ
จริงๆปิ่นอยู่กระทรวงสาธารณสุขนะคะเป็น
ค่ะ
อืม
พนักงานตัวเล็กๆในนั้น
ค่ะ
แต่ว่ามีความรู้ก็สามารถ
ค่ะ ค่ะ
ขอคำแนะนำอืม
ปรึกษาได้ขอคำแนะนำได้นะคะวันนี้ได้ความรู้ดีจังเลยบางทีเราอยาก
ค่ะ
ค่ะ
จะรู้ในหลายๆศาสตร์การแพทย์ไม่ว่าจะเป็นปัจจุบันก็ดีหรือว่าเป็นแพทย์แผนไทยวันนี้คุณหมอปิ่นก็มาเล่าให้เราฟังเนี่ยนะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ภูมิปัญญาชาวบ้านสมุนไพรที่คนโบราณโบราณเขาคิดกันมา
ใช่
ใช่ค่ะ
อืม
ก็ช่วยแก้ปัญหาสุขภาพให้กับคุณผู้หญิงได้หมอปิ่นยังมาอีกแน่นอนเพราะว่ามี
คนโบราณเก่ง ค่ะ
ค่ะ
ของเล่นดีๆเยอะๆมาฝากพวก
ค่ะ
เกี่ยวกับผู้หญิง
เรา มีของดีกับผู้หญิงมาฝากเราเยอะเลยแต่ว่าวันนี้ขอบคุณคุณหมอปิ่นก่อนนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ที่ให้ความรู้นะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
นี่เดี๋ยวหมอปิ่นเขาจะทิ้งอันนี้ไว้แล้วพี่ปอนั่งเอง
แต่ว่า อ่า เดี๋ยวฉันจะนั่งตลอดเลยนะ
อย่างพี่ปอต้องสัก 4-5 ชั่วโมง
นานไปเดี๋ยวจะไหม้หมดนะเดี๋ยวจะสุกซะก่อน
ค่ะ
บางทีเนี่ยการดูแลอันนี้มันก็ช่วยได้แบบว่าศาสตร์โบราณภูมิปัญญาชาวบ้าน
ค่ะ
ค่ะ
อ่า
แต่ถ้าเกิดจะดูแลจากภายในมันก็มีตัวช่วยเหมือนกันเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังลูฟีน่าก็มีของดีๆอีกแล้วนะคะ
ใช่
ค่ะ
เดี๋ยวกลับมาค่ะ